โอเคมาพูดเรื่องครีมกันแดดนะคะ ที่มีสารอันตรายผสมอยู่กันบ้างนะ ตลาดวายไปหรือยังมาช้าแต่มานะ
Avoid these sunscreens because they can disrupt your hormones.
คลิปนี้เป็นคลิปของคุณหมอเดรนะคะ เป็นคุณหมอผิวหนังนะคะ ที่ stitch กับนักวิทย์คนหนึ่งนะคะ ซึ่งจริงๆ คนนี้เขาก็ชอบออกมาเตือนอะไรที่เป็นสารเคมีที่อันตรายหลายรอบแล้วล่ะ ซึ่งเป้ก็เห็นหลายคลิปแล้วแต่ก็ไม่ได้เชื่อเขามาก
Disrupt your hormones. And then California right now, they have different laws. You can see the little seal right here, the little green thing. It says free from oxybenzone and octinoxate.
คือในคลิปอะค่ะเขาบอกว่าที่รัฐแคลิฟอร์เนียนะ ถ้ากันแดดตัวไหนอะค่ะปราศจากสาร avobenzone กับ octocrylene นะคะ มันจะมีสติกเกอร์เขียวๆแบบเนี้ยแปะไว้ นักวิทย์คนนี้ค่ะเขาอธิบายว่ามันเป็นฮอร์โมนมันเป็นสารเคมีที่อาจจะ interrupt หรือว่ารบกวนฮอร์โมนในร่างกายของเราได้ค่ะ เขาอยากให้หลีกเลี่ยง แต่ลองดูหน้าหมอเดรนะ หมอทำหน้าแบบ side eye แบบลืมตาเหลือกตาบนมากว่าแบบพูดอะไรของเธอเนี่ย
There's absolutely no good evidence that the ingredients in sunscreens are
คุณหมออธิบายเลยค่ะว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันเป็นแบบ not good evidence ก็คือมันไม่ใช่ข้อมูลที่ถูกต้องที่ควรจะมาเผยแพร่ คุณหมอบอกว่าจริง ๆ แล้วว่าค่ะการศึกษามันเป็นแค่ในสัตว์ทดลองเองมันไม่ได้ชัดเจนในมนุษย์ด้วยซ้ำคุณหมออธิบายว่ามันเป็นโดสของการกินนะคะในสัตว์ ไม่ใช่โดสของการทาในมนุษย์ ตอนที่เขาทดลองในสัตว์เนี่ยค่ะมันมีผล 2 อย่างก็คือไทรอยด์ฮอร์โมนแล้วก็ฮอร์โมนเพศ สรุปนะคะ คุณหมอผิวหนังกับคุณหมอเรนะคะ ก็บอกว่ามันไม่ได้มีผลขนาดนั้นจ้าอย่าไปกลัว แต่ถ้าใครกลัวนะคะไปแนะนำกันแดด Beauty of Joseon นะคะ ตัวนี้ไม่มีสารตัวที่เรากลัวกัน ถ้าถามความเห็นเป้นะคะเป้จะบอกเลยว่าถ้าใครกังวลใครกลัวไม่ต้องใช้ค่ะ จะได้ไม่ต้องกังวล เน้นสบายใจเป็นหลักจ้า